สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชลรัศมี งาทวีสุขค่ะคุณผู้ชมคะยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนประเทศที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติให้ความสำคัญนั่นก็คือการนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะและวันนี้เรามีเกษตรกรต้นแบบซึ่งเคยอยู่ในพื้นที่ที่ดินก็ไม่ดีน้ำก็ไม่มีผลผลิตทางการเกษตรก็ได้น้อยแต่เมื่อวันหนึ่งที่โครงการปิดทองหลังพระได้ลงไปในพื้นที่ค่ะแล้วก็นำแนวทางนี้นะคะที่เราเรียกว่าศาสตร์ของพระราชามาให้ชาวบ้านได้ใช้วันนี้ความอุดมสมบูรณ์กลับมาในพื้นที่เขาทำได้อย่างไรสภาพความเป็นอยู่เป็นอย่างไรและจะเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆได้อย่างไรนะคะวันนี้พูดคุยกันนะคะกับเกษตรกรต้นแบบคุณสุกัญญาฉิมลีค่ะเป็นเกษตรกรนะคะจากบ้านโคกล่ามแสงอร่ามจังหวัดอุดรธานีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุกัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าแต่ก่อนที่บ้านโคกล่ามแสงอร่ามสภาพเป็นยังไงบ้างคะทั้งดินทั้งน้ำก่อนที่จะมีโครงการลงไปในพื้นที่
อ๋อดินก็ไม่ค่อยดีค่ะทำการเกษตรก็ลงทุนค่อนข้างเยอะค่ะอย่างเช่น ช่วงข้าวตั้งท้องนี่น้ำจะไม่ค่อยเข้านาค่ะไม่มีน้ำเข้านาทีนี้
อืม
ช่วงข้าวตั้งท้องเสร็จ พอพอน้ำไม่มีแล้วข้าวมันก็ไม่สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
ช่วงช่วงที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวนี่ก็ไม่มีน้ำต้องอาศัยเครื่องสูบน้ำ
อืม
ลงทุนซื้อน้ำมันลงน้ำมันค่ะซื้อซื้อเครื่องสูบน้ำไป สูบอยู่อยู่ที่นั่นประมาณสองเดือน ทีนี้พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ไม่เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
คือข้าวจะรีบเม็ดไม่ไม่สมบูรณ์ค่ะ
อืม
แล้วน้ำก็ไม่มีพอน้ำไม่มีค่ะที่สำคัญคือการคือไม่มีน้ำค่ะน้ำเข้านาค่ะแล้ว
ค่ะ อ๋อคือปัญหาใหญ่เลยก็คือว่าน้ำไม่มี
ดินก็เสื่อมโทรมค่ะเพราะว่าทำการเกษตรมาหลายปีไม่มีการบำรุงรักษาดินอย่างนี้ค่ะมันก็ดินก็เสื่อมโทรมทีนี้
อืม
จะทำเกษตรก็ ค่อนข้างจะไม่ได้ผลค่ะ
ค่ะ
คือทำนาอย่างเดียวไม่ได้มีเกษตรอย่างอื่นมาแบบ หลายๆอย่างอย่างนี้ค่ะ
อ๋อก็คือทำปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกซ้ำๆอยู่อย่างเดียว
ค่ะปลูก ค่ะปลูกอย่างนั้นเพื่อพอพอหลังจากนาแล้วก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้าง
ค่ะ อืม
บางวันก็ไปรับจ้างรายวันอย่างนี้ค่ะไม่มีรายได้เข้ามา คือรอรอทำนาอย่างเดียวค่ะบางคนก็ไปทำงานที่ต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืม คือตลอดทั้งปีจะมีช่วงที่ทำเกษตรได้จริงๆแค่ช่วงเดียว
ค่ะเพราะว่า
หมดช่วงนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วเป็นอย่างนั้นมามานานไหมคะกี่ปีคะ
ต้อง ก็ตั้งแต่อายุ <laughs> สามสิบปีสี่สิบปีมาแล้วค่ะ
เออ เป็นสามสิบปีที่สภาพเป็นแบบนั้น
ค่ะ ค่ะทำนาอย่างเดียว
ค่ะนะคะแล้ววันหนึ่งพอเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะที่บอกว่าโครงการปิดทองหลังพระนำเอาศาสตร์ของพระราชาลงไปในพื้นที่นำเอาอะไรไปให้ชาวบ้านคะ
คุณชายก็ไปให้คำพูดว่า ถ้าพวกคุณอยากให้เห็นผมมาทำพวกคุณต้องลงมือก่อนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ่าคุณชายนี่คือหม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุล
พวก ค่ะคุณชายดิษณดาดิษกุลค่ะ
ค่ะ
อยากให้ผมมาผมอยากให้โครงการนี้เข้ามาพวกคุณต้องลงแรงก่อน
อืม
พวกเราก็เลยไปถางถางป่าอ้อค่ะป่าอ้อที่ที่อายุสี่สิบปีฉันเกิดมาก็เห็นเห็นป่าอ้อที่รกอยู่อย่างนั้นค่ะไม่มีหน่วยงานไหนไปทำทีนี้ คุณชายก็บอกว่าถ้าไปให้คำว่าไปท้าว่าถ้าพวกคุณอยากเห็นผมมาพวกคุณต้องลงมือก่อน
อืม แล้วชาวบ้านเป็นไงคะพอได้ยินแบบนี้
ชาวบ้านก็ยังไม่แน่ใจค่ะคือ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เสวตก็ผู้ผู้ใหญ่สุดใจก็ประชุมชาวบ้านค่ะว่าพวกเราจะเอาจะลงจะจะทำไหม ชาวบ้านก็ตรงว่าทำก็เลยไปถางป่าอ้อเสร็จวันนั้นคือป่าอ้ออ่าสิบเจ็ดไร่ค่ะถางวันเดียวเสร็จ
วันเดียวเสร็จเลย
ค่ะวันเดียวไว้ไม่ถึงวันครึ่งวันค่ะครึ่งวันเสร็จ
ค่ะ คือคนทั้งหมู่บ้านที่มาช่วยกันหมดแบบนั้นไหมคะ
ค่ะโดยที่ไปโดยไม่มีค่าแรงเลยค่ะคือสมัครใจไปกันเองคุณชายเห็นความจริงใจของพวกเราคุณชายก็เลยส่งส่งเจ้าหน้าที่ไปสเวนทเว วางแนวท่อค่ะ
อืม
พอสเวเสร็จพวกเราก็ลงมือขุดกันเองค่ะขุดกันเองเลยโดยไม่มีค่าแรงไม่มีค่าอะไรเลย
คือ คือเรื่องแรกเนี่ยจะไปแก้คือเรื่องของน้ำก่อน
ค่ะเรื่องน้ำก่อนค่ะคือชาวบ้านลงมติกันว่าต้องอ่า
อ่านะคะ
คือที่สำคัญชาวบ้านต้องการน้ำค่ะที่ตอนแรกค่ะ
อืม
แต่แต่พอโครงการเข้าไปวางแนวท่อเสร็จ ก็เห็นน้ำเห็นเห็นน้ำเข้าไปแปลงนาตัวเองที่ที่นาจะมีวาล์ววาล์วเข้าที่นาที่แปลงของตัวเองของแต่ละแปลงค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เห็นน้ำพวกเราก็เลยทำลงพืชหลังนาค่ะตอนแรกก็ปลูกฟักทองค่ะฟักทองปีแรกปลูกฟักทองที่โครงการเข้าไป
อืม
ปลูกทีนี้คุณชายก็บอกว่าฉันก็บอกว่าชาวบ้านก็หาว่าปลูกเยอะๆแล้วจะไปขายที่ไหนอย่างนี้ค่ะ
เออ
คุณชายก็เลยพาไปดูตลาดที่อุดรเมืองทองค่ะ เขาบอกว่าเขาไปซื้อมาฟักทองมาจากดอยตุง
ค่ะ
วันหนึ่งสามสามสิบตันเขาไปซื้อมาเขาบอกว่าถ้าชาวบ้านโคกล่ามแสมารามทำให้เขาเนี่ยทำได้ไหมเขา ทำให้เขาขายได้ไหมโดยไม่ต้องไปซื้อที่ที่ไกลๆอย่างเช่นดอยตุงอย่างนี้ค่ะ
อ๋อคือเราไม่รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราทำขายตลาดแถวบ้านเขาก็รับซื้อเขาหาไม่ได้เขาต้องไปซื้อตั้งไกลแพงกว่าด้วย
ค่ะค่ะ พวกเราก็เลยมาทำมามาปลูกปีแรกค่ะ
จากที่ปลูกแต่ข้าวมาอย่างเดียวตลอดทั้งชีวิต
ปีที่ ค่ะปลูกข้าวอย่างเดียวแล้วก็
ค่ะ
มีหน่วยงานจากฟาร์มตัวอย่างของสมเด็จพระนางเจ้าที่ฟาร์มสกลนครไปให้ความรู้ไปองค์ให้ความรู้เกี่ยวกับ ปลูกพืชให้มีหลายๆอย่างค่ะไม่ใช่ปลูกพืชในเชิงเดียวอย่างอย่างเมื่อก่อนค่ะคือต้องปลูกชั้นบนชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นชั้นพื้นดินค่ะสามสามอย่างทีนี้เราก็ต้องมี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ให้ได้ให้ขายตลอดปีให้มีผลผลิตทุกอย่างค่ะที่ตลาดต้องการจะมี
ค่ะ อืม
จะมีกลุ่มจะมีกลุ่มตลาดรองรับ
อืม
จากพวกเราไป ไปขายที่ตลาดเมืองทองค่ะตอนแรก
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็จะไปเขาเพิ่มมาอีกเป็นสี่วันแล้วค่ะเป็นตลาดที่ตลาดร่มเขียวแล้วก็ตลาดของท่านผู้ว่าท่านจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกบอกว่าพอทำเกษตรได้ปีละครั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำงานเมืองนอกไปเรียกว่าต้องไปหาอาชีพอื่นๆเดี๋ยวนี้เป็นไงคะ
เดี๋ยวนี้คนในบ้านก็ทำงานทั้งหมดในในบ้านก็ทำจะไม่ไหวแล้วค่ะงานเยอะ
<laughs> ไม่มีต้องออกไปทำงานนอกท้องถิ่น
ไม่มีเวลาว่างคือความยากจนก็จะไม่มีในหมู่บ้านของพวกเราแล้วค่ะคือพวกเรา ใช้ความขยันค่ะ
อืม
ขยันแล้วก็อดทนแล้วก็ที่สำคัญหมู่บ้านของพวกเราเป็นบ้านที่แข็งแข็งแกร่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากก่อนที่จะมีแนวทางต่างๆลงไปนะคะอย่างเช่นว่า อยู่ดีๆเนี่ยพอจะปลูกพืชใหม่ๆเราเองก็คงต้องอาศัยองค์ความรู้ด้วยเหมือนกัน
องค์ความรู้จากฟาร์มของสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่จากดอยตุงค่ะ
ค่ะ
จากแม่ฟ้าหลวงไปให้องค์ความรู้
อืม ค่ะ
ค่ะเกี่ยวกับปลูกพืชแล้วก็ไปลงพื้นที่ว่าดินชนิดไหนจะปลูกยังไงเหมาะสมยังไงให้
อืม ค่ะ
เขาไปให้คำแนะนำค่ะ
ค่ะหนูเคยได้ยินคุณชายเล่าให้ฟังกับพี่สุกัญญาจริงไหมคะว่าเวลาไปถามชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะอยากจะให้มาช่วยอะไรอยากได้เงินได้ทองไหมชาวบ้านบอกไม่อยากได้แต่อยากได้ความรู้ที่สุด
ค่ะคือความรู้นี่ ความรู้นี่ไม่มีที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆถ้าทำเกษตรเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
อ่าอย่างเช่นแปลงของดิฉันนี่ อ่าแต่ก่อนก็ทำนาอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็มี อ่า มีปรับปรุงมาใช้อย่างเช่น ด้านบนจะปลูกปลูกมันสำปะหลังค่ะ
ค่ะ
แล้วที่มีด้านล่างลงมาก็มีสระน้ำมีสระน้ำก็ปลูกพืชพวกผักสวนครัวผักทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เราปลูกเหลือกินเราก็เอาไว้ขายค่ะ
เออ ค่ะใช้เวลากี่ปีคะถึงจะเปลี่ยนแปลงจากดินที่แห้งแล้งน้ำไม่มีกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์แบบนี้
ก็ในปีที่โครงการเข้าไปทีแรกเลยค่ะแล้วก็ เจ้าหน้าที่จาก จากทุกๆหน่วยงานไปช่วยค่ะไปช่วยในเรื่องเรื่ององค์ความรู้บ้างเรื่องทฤษฎีบ้างเรื่องการทำเลยค่ะแทบจะสอน
อืม ค่ะ
เขา ดูทีมงานของท่านแล้วจริงจังกับพวกเราพวกเราก็เลยลุกขึ้นมาทำค่ะ
ในหมู่บ้านนี้อยู่กันประมาณสักกี่คนคะ
ในหมู่บ้านนี่อยู่ที่
พื้นที่
สามเกือบสามร้อยกว่าหลังคาค่ะ
กว่าสามร้อยหลังคาเรือน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้ววันนี้ทุกคนมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะที่ดีขึ้นมากค่ะ คือจาก
อืม
ทำอย่างเดียวก็ลองทำเป็นพืชพืชหลายอย่างค่ะ ทำพืชหลายอย่างเช่นตรงที่เราปลูกอ้อยได้เราก็ปลูกตรงที่ไม่ปลูกอ้อยเราก็ปลูกข้าวแล้วทำตรงที่มีน้ำเราก็ทำเกษตรหมุนเวียนค่ะปลูกผัก
ค่ะ ค่ะ
สวนครัวค่ะ
แต่ก่อนเคยคิดไหมคะว่าที่ดินบ้านเราจะปลูกอ้อยได้
แต่ก่อนไม่เคยคิดค่ะคือมี มีลานอ้อยไปไปรับซื้อที่อยู่ใกล้บ้านเขาก็บอกว่าเขาจะรับซื้อในราคาที่เท่านี้เท่านี้
ค่ะ
ให้ชาวบ้านปลูกชาวบ้านก็เลยไปปลูกค่ะลงทุนปลูกค่ะ
อืมนะคะหนูฟังแล้วชื่นชมเชื่อว่าตอนนี้คงมีหลายพื้นที่ถ้าเขาอยากจะเริ่มต้นเขาอยากที่จะช่วยกันเนี่ยนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตัวเองที่เป็นความแห้งแล้งให้กลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ต้องเริ่มยังไงคะ
เริ่มที่ที่ตัวเราเองก่อนค่ะทำให้เขาทำให้ทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราทำได้แล้วคนอื่นก็ว่าเราทำได้แล้วเขาเขาทำไมจะทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ความอ่าเราก็มีความรู้เพราะว่าให้ความรู้เรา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 ไม่เอาไปนำนำเอาไปใช้แล้วมันจะไม่ได้ผลกับพวกเราค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเราทำทำเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนค่ะ
อืมอย่างศาสตร์ของพระราชาที่เรานำมาใช้อันไหนที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราสามารถจะทำได้มีอันไหนบ้างที่พี่สุกัญญาบอกแต่ก่อนเราเอ๊ะนึกไม่ถึงเลยแต่วันหนึ่งเราทำแล้วก็ไม่ได้ยากแล้วก็ได้ผลดีจริง
ค่ะ คือศาสตร์ของพระราชาท่านบอกว่าอยู่แบบพอเพียง อยากให้อยากเห็นประชาชน อยู่ดีกินดีอยู่ดีมีสุขและก็ อยู่แบบพอเพียงและที่สำคัญคือเราต้องมีความสามัคคีกันค่ะ
อืม อืมนะคะ
ค่ะ
วันนี้เองคนในชุมชนมีความสุขมากขึ้นมีรายได้มากขึ้นไหมคะ
ค่ะมี ค่ะ มีมีรายได้ก็พออยู่พอเลี้ยงครอบครัวค่ะไม่เป็นหนี้สินเมื่อก่อนถ้าจะไปถ้าจะไปเมืองนอกเราต้องไปเป็นหนี้สินเขาค่ะคือตอนนี้เราทำทำไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แล้วผลที่ผลที่เราได้น่ะก็จะตอบแทนพวกเราเองค่ะ
และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนั่นคือการที่ต้องรักษาไว้ด้วยอย่างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี่คือในพื้นที่ของพี่สุกัญญา
ค่ะ
วันนี้ชาวบ้านช่วยกันดูแลตรงนี้ยังไงเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วคะ
คือคือมีอ่ามีหน่วยมีคณะกรรมการดูแลแต่ละโซนค่ะโซนคำเขก็จะมีก็จะมีกรรมการอยู่แล้วก็จะมีโซนห้วยคล้ายแล้วก็มาโซนห้วยอ่างแล้วก็จะเป็นซ้ายสุดก็จะเป็นห้วยขี้เกียจจะมี
ค่ะ
จะมีประธานรับอ่าจะมีประธานดูแลแล้วก็เลขามีเจ้าหน้าที่อยู่ที่พื้นที่ดูแลแต่ละเจ้าค่ะ
อืมนะคะอยากจะให้พี่สุกัญญาได้ให้กำลังใจหรือว่าให้ข้อคิดอะไรเนี่ยนะคะกับคุณผู้ชมที่อาจจะอยู่ในพื้นที่อื่นและอาจจะกำลังหมดหวังว่าโอ๊ยพื้นที่เราปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยเราสามารถจะพัฒนาเราเปลี่ยนแปลงได้ไหม
เออคือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะคือเราต้องอย่างทำอย่างจริงใจค่ะแล้วก็ที่สำคัญ ญาติพี่น้องประชาชน อขอให้มีความรักใคร่สามัคคีกันค่ะ
อืม
ทำอะไรถ้ามีความสามัคคีและเข้มแข็งทีมงานหน่วยงานเข้มแข็ง
ค่ะ
อย่างโครงการของดิฉันนี่มีหน่วยงานที่มีเข้มแข็งคือมี มีหลายหลาย
อืม
หลาย หลายหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตค่ะ
ค่ะ ถ้าหากวันหนึ่งโครงการไม่อยู่แล้วคนในชุมชนจะยังเข้มแข็งและทำต่อไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะอยู่ได้ค่ะแน่นอนค่ะคือ
อืม
พวกเราถือว่า เราอยู่แบบพอเพียงค่ะ แล้วก็ชีวิตก็มีความสุขคือ
ค่ะ
อ่าเราได้ทำให้ครอบครัวมีความสุขแล้วเราทำทำให้คนอื่นมีความสุขไปด้วยค่ะ
ค่ะ เออ นะคะ
แล้วก็ทีมหมู่บ้านของเราเป็นชุมชนเล็กๆก็จริงแต่มีความเข้มแข็งค่ะ
ค่ะ พี่สุกัญญาบอกว่าแต่ก่อนแทบจะปีหนึ่งแทบจะทำอะไรไม่ค่อยได้ผลผลิตเลย
เข้มแข็ง
แต่ตอนนี้บอกเดี๋ยวมาอัดรายการเสร็จเดี๋ยวต้องขอรีบกลับอุดรธานีเพราะว่ามีงานอีกมากผลผลิตกำลังออก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้กำลังตัดอ้อย
ค่ะ ค่ะตัดอ้อยแล้วก็รอลงพืชหลังนาค่ะพืชหลังนาจะเป็นพวกข้าวโพดเราอาศัยพืชที่ใช้น้ำน้อยมากที่สุดค่ะ
ค่ะ เออ นะ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องดูพื้นที่เราว่าเหมาะสมกับจะปลูกพืชยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราต้องให้ให้ เราต้องศึกษาไปด้วยว่า
ค่ะ
ทำไปด้วยศึกษาไปด้วยคือเราได้แนวคิดของของเราบ้างบวกกับ
อืม
ทีมงานที่ เจ้าหน้าที่ท่านไป ดูแลเราอย่างเข้มแข็งค่ะเราก็เข้มแข็งด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะ โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่สุกัญญาเป็นอย่างมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาเล่าให้เราฟังแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเราเองแล้วก็ชุมชนนะคะ
ค่ะ
แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถที่จะนำมาใช้ได้จริง และทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นด้วยจริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์อยู่เสมอด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม แล้วก็ติดตามรับฟังพบกันได้ใหม่นะคะ สิบแปดนาฬิกาทุกวันค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ